สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้แซ่บๆยาวไปยาวไปเดอะซีรีส์นะคะ เราก็มาด้วยเมนูนะคะปลาเผาตำป่า แล้วก็ผักนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ร้านนี้ก็ลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดให้เราเหมือนเดิมนะคะ คราวก่อนก็ซื้อมา ให้อะไรนะ ที่น้องทับน้องแทนอ่ะอกหักมาค่ะเขาก็ลืมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เหลือแต่น้ำจิ้มหวานนะคะ มาให้เรานะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามีส้มตำ มากินด้วยก็เลย ช่วย balance กันไปได้ <laughs> นะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ เห็น FC ทางบ้านว่าให้เล่าเรื่องตอนท้ายตอนกินเสร็จดีกว่านะคะ เพราะว่าเล่าไปกินไปแล้วแบบเขาขาดช่วงอะไรกันนะคะ ก็จะกินไปก่อนละกันนะคะ แซ่บๆยาวไปยาวไปเลยเนาะ มันจะได้ยาวไปจะได้ไม่ต้องขาดช่วงนั่นเองนะคะ ก็เรื่องเล่าวันนี้นะคะของเรานะคะ ก็เป็นเรื่องของสาวญี่ปุ่นนะคะ ไม่รู้ตัวนะคะ เขาเป็นอะไรนะคะ เขาไม่รู้ตัวเขาเป็นอะไรของเขานะคะ ถึงไม่รู้ตัวนะคะ ตอนนี้เราก็มาลุย กันก่อนเลยนะคะ ขอกินส้มตำก่อน นะไม่รู้วันนี้ใส่เสื้อมันร้อนค่ะ มันร้อนมาก ร้อนเกิน เปิดแอร์ด้วยนะคะเนี่ย แอร์เขาก็ไม่ค่อยร้อนค่ะ เหมือนน้ำแอร์เขาแห้งเปล่าไม่รู้ ให้ลุงคริสโทรไปบอกอยู่ อร่อย บอกเขาว่า นี่ใส่น้ำตาล ไม่อยากยกสูงอายจักแล้ว อร่อยดีค่ะ ต้องสั่งเขาว่าไม่ใส่น้ำตาลนะคะ แต่ถ้าคนกินหวานก็ให้เขาก็บอกเข้าไป เนื้อปลาเขาแบบว่า เหมือนปลาสด ร้านอะไรนะ กกขามอะไรเนี่ย เขามีขนมจีนด้วยนะคะ แต่ในตำป่าก็มี เสียดายไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ 130 บาทนะ ปลานิลเนี่ยค่ะ ตัวใหญ่เขา150ถามคนมาส่งว่าไม่รู้เขาให้น้ำจิ้มอ่ะซีฟู้ดมาไหม คนมาส่งบอกว่า ร้านนี้เขาชอบลืม ลุงคริสไม่กินนะคะวันนี้ กำลังคุยกับแม่อยู่ในห้อง ตัวไม่ใหญ่นะคะ กินคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ย ตัวไม่ใหญ่ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาโหมดซีรีส์ของเรานะคะ วันนี้ก็เสนอตอนไม่รู้ตัวนะคะ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นกับเป็นเด็กนักเรียนนะคะ ของญี่ปุ่นนะคะ ก็มันเกิดขึ้นกับเช้าวันหนึ่งนะคะ น้องที่ชื่อทาคุมิเนี่ยค่ะ เป็นเด็กนักเรียนนะคะ ก็โทรไปหาเพื่อนชื่อยูมิ บอกว่า ยูมิ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมโรงเรียนเขาปิดอ่ะ คือปกติทาคุมิเนี่ยเขาเป็นคนขี้เกียจไปโรงเรียนอยู่แล้ว และทีนี้เขาก็ เหมือนกับโทรไปก็เหมือนหลั่นล้า เหมือนดีใจว่าแบบทำไมโรงเรียนเขาอ่ะเขาปิดวะอะไรอย่างเงี้ยแบบทำเป็นเหมือนกับอุ้ยแบบ ทำไมอะไรทั้งที่ตัวเองก็ขี้เกียจไปโรงเรียนอยู่แล้วนะคะยูมิก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีได้ข่าวว่าเห็นอาจารย์บอกว่า เขาอ่ะ อ้าวใครโทรมา เดี๋ยวนะคะขอรับสายแป๊บนึง ฮัลโหล ค่ะโทษทีนะคะพอดีทางแบงค์โทรมานะคะไม่ได้ติดหนี้แบงค์นะคะพอดีเขาบอกว่า มีแอปพิเศษอะไรก็ไม่รู้นะคะเป็นของ LINE เลยแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้นะคะก็นั่นไปแล้วนะคะบอกว่าไม่เอาเพราะว่ามี SMS เตือนอยู่แล้วนะคะ ก็เมขาดช่วงเลยถึงไหนแล้วล่ะ ถึงยูมิเนาะยูมิเขาก็บอกทาคุมิไปบอกว่าอ๋อพอดีอาจารย์เขาบอกว่า เขาจะไว้อะไรให้กับศพคนมีคนตายในโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์บอกว่าห้ามไปเพราะโรงเรียนปิดไม่ต้องเข้าไปเลยทีนี้ทาคุมิก็ เฮ้ย ก็ใครอ่ะใครตายอ่ะอะไรอย่างนี้เนาะ ทำไมต้องมีพิธีไว้อะไรศพอะไรอย่างเงี้ย ยูมิก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันน่ะเห็นแต่เขาโทรมาทางโรงเรียนโทรมาแม่เขาก็รับสายแล้วก็บอกไม่ให้นักเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ทาคุมิก็เลยว่าเฮ้ยเราลองไปดูไหมเราจะได้รู้ว่าเป็นใครเป็นศพใครอะไรพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะคือพรุ่งนี้เหมือนอาจารย์ก็ไม่ให้นักเรียนไปโรงเรียนอะไรกันเงี้ยบอกซาลิด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะซายุริอะไรเพื่อนเขานะคะคือทาคุมิเนี่ยก็บอกให้ยูมิ ให้บอกซาลิด้วยว่าพรุ่งนี้ให้นัดเจอกันหน้าโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ก็ตกลงกัน เรียบร้อยแล้วทีนี้ทาคุมิก็ตื่นมาโอ้โหฟาดไปซะเที่ยงครึ่งเลยค่ะเที่ยงครึ่งอะนางตื่นสายมากไม่รู้เป็นไรวันนั้นน่ะนางตื่นสายจริงๆนะคะทีนี้ตื่นขึ้นมาก็อุ้ยตกใจอุ้ยนัดเพื่อนไว้3 โมงเช้าก็รีบแต่งตัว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 แล้วก็แบบว่ารีบวิ่งไปที่โรงเรียนวิ่งไปที่โรงเรียนไปหน้าโรงเรียนเขาก็ปิดเนาะ เขาก็ปิดก็ไม่เห็นอ่ะยูมิแล้วก็ไม่เห็นซายุริเข้ามาแล้วก็เห็น SMS ส่งมานะคะบอกว่าทาคุมิพวกเราเข้ามาข้างในแล้วนะพวกนะเราเข้ามาข้างในโรงเรียนแล้วพอดียืนรอเธอนานเกินเธอไม่มาสักทีฉันสองคนก็เลยเข้าไปข้างในแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยรอเจอกันข้างในละกันอะไรอย่างเงี้ยทาคุมิก็เลยเข้าไปในโรงเรียน คือตอนที่ทาคุมิจะเข้าไปในโรงเรียนนะคะคือโรงเรียนมันก็ไม่มีคนนะ แต่ทีนี้พอนางเดินเข้าไปในโรงเรียนก็เริ่มเห็นคนแบบเยอะอยู่ๆคนก็เยอะมากเลยนะคะเยอะจริงๆทีนี้นางก็ขึ้นไปห้องเรียนของนางนะคะนางก็เห็นแบบว่าพวกนักเรียนเนี่ยก็นั่งกันอยู่ในห้องนั่งกันอยู่ในห้องแบบว่า ทุกคนก้มหน้ากันหมดเลย ทุกคนก้มหน้ากันหมดเลยนะคะแล้วก็เห็นยูริกับซายูริเนี่ยทาคุมิเนี่ยก็เห็นเพราะเพื่อนมาก่อนใช่ไหมแล้วส่ง SMS มาอยู่ ในข้างในแล้วก็เห็นทาคุมิเขาก็เดินเข้าไปจะไปทักยูรินะคะ ยูมิเนาะไม่ใช่ยูริโอ้งงชื่อญี่ปุ่นนี่งงมากก็จะไปทักยูมิ กำลังจะไปทักก็มีเสียงแบบว่าเหมือนเขาแห่ขบวนศพมาในโรงเรียนเหมือนกับแห่ไว้อะไรอะไรเงี้ยค่ะทีนี้ทาคุมิเขาก็หันตามไปเขาก็กลัวเหมือนกันนะนี่ก็เห็นนักเรียนเพื่อนชายในห้องเขานั่นแหละค่ะ ก็แบบว่าเหมือนลากลงศพเพื่อให้เพื่อนๆอะไรไว้อะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ลากกันมาแล้วทีนี้ก็มาหยุดทีนี้ทุกคนอ่ะพอได้ยินเสียงลากทุกคนก็ทำท่าแบบว่าเหมือนร้องไห้เหมือนร้องไห้แบบว่าเหมือนร้องไห้เสียใจเหมือนไว้อะไรให้กับคนที่เสียชีวิตทาคุมิก็กำลัง <coughs> จะทักยูมิแล้วนะ ก็ต้องหยุดไว้ก่อนเพราะดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอสักพักคือยูมิเขาทาคุมิเขาก็กลัวเขาก็ปิดหน้าอะไรอย่างเงี้ยปิดหน้าพอทีนี้ คือทุกคนปิดหน้าร้องไห้อ่ะพอทีนี้พอทาคุมิเขาก็เงยหน้าขึ้นมาเขาก็เห็นทุกสายตานะคะเห็นทุกสายตาในห้องนอนในห้องเรียนเขาอะมองจ้องมาที่เขาก็ทำให้เขากลัวทำให้เด็กหญิงทาคุมิเนี่ย มันก็ไม่เด็กหญิงแล้วนะ high school เขาก็กลัว พอก็กลัวเขาก็จะเดินเขาก็จะวิ่งออกไปนอกห้องพอจะวิ่งออกไปนอกห้องโลงไงฮะโลงคนที่เสียชีวิตอ่ะมันก็ตั้งขวางเขาอยู่ทีนี้อยู่ๆฝาโลงอ่ะมันก็เลื่อนออก มันเลื่อนออกเลยทีนี้นางก็เห็นตัวเองอ่ะ นอนอยู่ในโลงค่ะทาคุมิอ่ะไอคนที่โทรไปชวนเพื่อนเนี่ยให้มาโรงเรียนเนี่ย ก็เห็นตัวเองก็กรี๊ดใหญ่กรี๊ดแล้วก็ร่างก็หายไป ร่างก็หายไปทำให้นางแบบว่าคือนางตายไปแล้วแต่นางไม่รู้ตัวไงครับนางไม่รู้ตัวและทำให้นางโทรไปหายูมิโทรไปหา ซายูริเพื่อนนางเนี่ยคือนางไม่รู้ตัวว่านางตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้นางก็มาโรงเรียนแล้วทีนี้ ยูมิกับซายูริก็เดินออกมานะอันในสองคนนี้ยังไม่รู้ว่าเพื่อนตายนะคะคือยังไม่รู้อะที่รู้แต่ว่าได้ข่าวว่านักเรียนเสียชีวิตแต่ไม่รู้ว่าเป็นทาคุมิที่โทรหาตัวเองอะไรเงี้ยสองคนก็เดินออกมาก็หันซ้ายหันขวาก็ยืนรอทาคุมิก็ยังไม่มาสองคนนี้ก็เลยต้องเดินกลับบ้านกันไปเพราะว่าทาคุมิเขามาไม่ได้อีกแล้วค่ะเพราะว่าเขาอยู่อีกโลกหนึ่งไปแล้วนะคะแต่เขาตอนที่เขาแรกๆเขาก็ไม่รู้ตัวนะเขาก็โทรหาเพื่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ นะนางไม่รู้ตัวนั่นเองอะนะตอนนี้น่าจะรู้แล้วแหละ <laughs> เขาเห็นร่างตัวเองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แซ่บๆยาวไปยาวไปเดอะซีรีส์วันนี้ก็เสนอตอนไม่รู้ตัวนะคะ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย